สวัสดีค่ะ ฉัน นางสาวลำพึงเขียนทองค่ะ จะมาเล่า เรื่อง อาหารเสริมบำรุงสายตา หลานสาวซื้อมาให้รับประทาน ทีแรกลูกตาเริ่มเป็น ต้อกระจก มีขี้ตาอยู่ตลอดต้องล้างตาทุกวัน เพื่อทานเข้าไปทานไป2 กล่องรู้สึกดีขึ้น ไม่ต้องล้างตาทุกวันไม่งั้นขี้ตา มี วางต้องล้างทุกวันถึงจะตาสว่างนี้ตอนเนี้ย ห่าง อาทิตย์นึงทีไม่เลยล้างตาเลยถ้าไปออกข้างนอกบ่อยๆใส่แว่น นี้นานๆจะล้างสักทีตอนนี้ก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะแล้วว่าไอ้ที่เป็น แบบ รอยในลูกตานี่ก็จางลงไปเยอะแล้วรู้สึกว่าเหมือนน้อยน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ก่อนนี้มีเยอะอ่ะมีขี้ตาทุกวันเลย คือทานแล้วรู้สึก มันบำรุงได้ดีมัน จะจางไป เรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ